เมื่อว่าโดยสรุป พระอรรถกถาจารย์ ประมวลความหมายของอนัตตาแสดงไว้เป็นหมวดรวมสี่นัยยะ ซึ่งแม้ว่าท่านมักใช้อธิบายสังคตธรรมหรือขันธ์ห้าที่คนทั่วไปเกี่ยวข้อง แต่ก็อธิบายอสังคตธรรมได้เช่นกัน คือ ความหมายของอนัตตานัยยะที่หนึ่ง สุญญโต เพราะเป็นสภาพว่าง คือเป็นแต่สภาวธรรม ซึ่งมีภาวะของมันตามที่เป็นอย่างนั้นอย่างนั้นเอง ปราศจากอัตสาระ หมายถึงปราศจากสาระคือตัวตน หรือปราศจากตัวตนที่เป็นแก่นเป็นแกน หรือว่างจากความเป็นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาที่แท้จริง ไม่มีตัวผู้สิงสู่อยู่ครอง ไม่มีตัวผู้สร้างสรรค์บันดาล ไม่มีตัวผู้เสวย นอกจากโดยการสมมติ พูดง่ายๆว่า ว่างเปล่าจากความเป็นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา จากความเป็นนั่นเป็นนี่ที่ยึดถือกันไปหรือกำหนดหมายกันขึ้น ความหมายของอนัตตานัยยะที่สอง อัสสามิกโต เพราะเป็นสภาพไร้เจ้าของ คือไม่มีใครเป็นเจ้าของ ไม่เป็นของของใครหรือของตัวตนใดๆไม่มีตัวตนที่จะเป็นเจ้าของครอบครองสภาวะธรรมทั้งหลาย ซึ่งมีภาวะอันเป็นของมันอย่างนั้นอย่างนั้น ตามที่เป็นสังคตะหรืออสังคตะอยู่แล้ว ความหมายของอนัตตานัยยะที่สาม อวสวัตตนโต เพราะไม่เป็นไปในอำนาจ คือโดยธรรมดาที่เป็นสภาวะธรรม ซึ่งมีภาวะตามที่เป็นของมันอย่างนั้นอย่างนั้น มันจึงไม่อยู่ในอำนาจของใคร ไม่ขึ้นต่อผู้ใด ไม่มีตัวตนที่ไหนจะมีอำนาจสั่งบังคับมันได้ ใครจะเรียกร้องหรือปรารถนาให้มันเป็นอย่างใดอย่างใดไม่ได้ ใช้ศัพท์อีกอย่างหนึ่งว่า อนิสสรโต แปลว่า ไม่มีใครเป็นเจ้าใหญ่ ไม่มีตัวตนอะไรที่ไหนจะมาเป็นใหญ่ ที่จะบงการหรือใช้อำนาจบังคับมันได้ บางแห่งใช้ว่า อากามะการิยโต แปลว่า เพราะเป็นสภาพที่ไม่อาจทำได้ตามความอยาก คือจะให้เป็นไปตามความอยากความปรารถนามิได้ หรือจะเอาใจอยากเข้าว่าไม่ได้ รวมความว่า ไม่มีตัวตนอะไรจะมาเป็นใหญ่เหนือมัน มันไม่อยู่ในอำนาจของใคร ใครจะสั่งบังคับให้เป็นไปตามปรารถนาไม่ได้ ไม่ได้ขึ้นต่ออำนาจหรือความปรารถนาของใคร ถ้าเป็นอสังขตธรรม ก็มีอยู่เป็นอยู่ตามสภาวะที่ไม่ขึ้นต่อปัจจัยอยู่อย่างนั้น ไม่มีอัตตาที่ไหนไปครอบครองมีอำนาจเหนือมันได้อีก ถ้าเป็นสังขตธรรม มันก็เป็นไปตามเหตุปัจจัยของมัน ใครจะไปสั่งบังคับมันให้เป็นไปตามปรารถนาตามใจอยากไม่ได้ เช่น มันเกิดขึ้นแล้ว จะสั่งว่าอย่าตั้งอยู่ มันตั้งอยู่แล้ว จะสั่งว่าอย่าโทรม มันโทรมแล้ว จะสั่งว่าอย่าสลาย ไม่ได้ทั้งนั้น เมื่อมันขึ้นต่อเหตุปัจจัยของมัน จึงมีแต่ว่า ถ้าต้องการจะให้มันเป็นอย่างไร ก็ต้องทำการอันเป็นเหตุปัจจัยที่จะให้มันเป็นไปของมันที่จะเป็นอย่างนั้น คือต้องทำเหตุทำปัจจัยเอา หรือต้องทำให้เป็นเหตุเป็นปัจจัยขึ้นมา ความหมายของอนัตตาในยะที่สี่ อัตตปฏิเขปโต เพราะแย้งต่ออัตตา คือโดยสภาวะของมันเองก็ปฏิเสธอัตตาอยู่ในตัว หมายความว่า โดยธรรมดาที่เป็นสภาวะธรรม ซึ่งมีภาวะตามที่เป็นของมันอย่างนั้นอย่างนั้น ถ้ามีอัตตาก็ย่อมขัดแย้งกัน ทำให้ภาวะของสภาวะธรรมไม่เป็นอยู่เป็นไปตามที่มันเป็นของมันอย่างนั้นอย่างนั้น จึงเป็นไปไม่ได้ที่จะมีอัตตา ในเรื่องนี้สำหรับคนทั่วไปก็ดูง่ายๆ และเพื่อปฏิบัติให้ได้ประโยชน์ด้วย โดยดูที่สังคตธรรม ซึ่งเป็นกระบวนธรรมที่องค์ประกอบทั้งหลายสัมพันธ์กันดำเนินไปโดยความเป็นไปตามเหตุปัจจัย อันเป็นการปฏิเสธอยู่ในตัวว่า ไม่มีตัวตนต่างหากซ้อนอยู่ที่จะมาแทรกแซงบงการ หรือแม้แต่ขวางขืนความเป็นไปตามเหตุปัจจัย และตัวตนต่างหากเช่นนั้นมีไม่ได้ เพราะถ้ามีก็ไม่อาจมีความเป็นไปตามเหตุปัจจัย แต่จะกลับกลายเป็นว่าต้องเป็นไปตามความบังคับบงการของตัวตนนั้น อีกอย่างหนึ่ง กระบวนธรรมที่เป็นไปตามเหตุปัจจัยนั้น มีความสำเร็จเสร็จสิ้นสมบูรณ์พร้อมอยู่ในตัวแล้ว ไม่จำเป็นและไม่อาจจะมีตัวการอย่างอื่นที่จะเข้ามาแทรกแซงสั่งการได้อีก มีความหมายอีกสองอย่าง ซึ่งแม้จะรวมอยู่ในความหมายสี่ข้อต้นแล้ว แต่เห็นว่ามีความสำคัญเป็นพิเศษ ควรนับเป็นข้อต่างหากไว้ เพราะเป็นลักษณะที่ใช้เสริมคำอธิบายได้ดีสำหรับสังคตธรรม ซึ่งมีความเป็นกระบวนธรรม อันจะเห็นเด่นชัดเมื่อวิเคราะห์กระบวนธรรมออกไป จึงขอนำมาเพิ่มต่อไว้ด้วย คือความหมายของอนัตตาในยะที่ห้า สุทธสังขาระปุญจโต หรือ สุทธธรรมปุญจโต เพราะเป็นกองแห่งสังขารทั้งหลายล้วนๆ หรือเป็นกองแห่งธรรมทั้งหลาย หรือเป็นรูปธรรมและหรือนามธรรมล้วนๆ หรือใช้คำว่า อังคสัมภารโต เพราะเป็นการประกอบกันขึ้นของส่วนย่อยต่างๆ คือเกิดจากส่วนประกอบย่อยๆทั้งหลายมาประชุมหรือประมวลกันขึ้น ไม่เป็นตัวตนชิ้นอันที่สมบูรณ์ในตัว ที่จะยั่งยืนคงตัวอยู่ได้ ไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนที่แท้จริง นอกเหนือจากส่วนประกอบเหล่านั้น ความหมายข้อนี้เน้นอยู่แล้วในความหมายข้อที่หนึ่ง คือข้อสุญญโตเพราะเป็นสภาพว่างดังกล่าวข้างต้น ความหมายของอนัตตาในยะที่หก ยถาปัจจยปวัตติโต เพราะความเป็นไปตามเหตุปัจจัย คือองค์ประกอบทั้งหลายที่ประมวลหรือประชุมกันเข้านั้น ต่างสัมพันธ์เป็นปัจจัยแก่กัน เรียกรวมๆว่า กระบวนธรรมนั้นเป็นไปตามเหตุปัจจัย ไม่เป็นไปตามความปรารถนาของใคร และไม่อาจมีตัวตน ไม่ว่าจะเป็นตัวแกนภายในหรือตัวการภายนอก ที่จะขวางขืนหรือบงการบังคับมันได้ ความหมายข้อนี้แทรกอยู่ทั่วไปในความหมายทั้งสี่ข้อข้างต้น โดยเฉพาะข้อที่สามและสี่ คือข้ออวสวัตตนโต เพราะไม่เป็นไปตามอำนาจ และข้ออัตตปฏิเขปโต เพราะแย้งต่ออัตตา รวมความว่า สิ่งทั้งหลายมีอยู่เป็นอยู่ตามภาวะของมัน ถ้าเป็นสังคตะ ก็เป็นไปตามเหตุปัจจัยของมัน เหตุปัจจัยมีที่จะให้เป็นอย่างนั้น มันก็เกิดเป็นอย่างนั้น เหตุปัจจัยที่จะให้เป็นอย่างนั้นหมด มันก็ดับจากสภาพอย่างนั้น เหตุปัจจัยมีมันก็เกิด เหตุปัจจัยหมดมันก็ดับ มันหาฟังเสียงใครอ้อนวอนขอร้องหรือปรารถนาไม่ มันไม่เป็นตัวไม่เป็นอะไรอะไรอย่างที่ว่ากัน หรือเป็นของใครทั้งนั้น ความหมายของอนัตตาเท่าที่กล่าวมาในตอนนี้ เน้นในแง่ที่เป็นลักษณะของสังขารหรือสังคตธรรม ซึ่งคนทั่วไปเกี่ยวข้องและควรจะรู้เข้าใจ ดังได้ชี้แจงไว้ข้างต้นแล้ว